สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆ ท่านนะคะ พามาเข้าป่าหน่อไม้อีกแล้วจ้า จัก EP ใดบ่ฮู้แล้วตอนนี้ <laughs> มาพี่น้อง เข้ามากับพ่อเลยจ้า มา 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 โอ้ย นี่พี่น้องขาวแฮง วันนี้เราไม่กินหน่อใหญ่นะคะ เพราะว่ามันไม่มีแล้วหน่อใหญ่ มีแต่หน่อส่ำนี่แหละพี่น้อง อยู่เฮีย สับ งับ งับ โอ้ย มางามแท้ โอ้ย งามแท้งามว่า พี่น้องเอ้ย งามแฮง แม่นบ้านเฮากับหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะพี่น้องเนาะนี่ เบิ่งหน่อนี่ มันสิอ้วนหรือบ่อ้วน ข้อยคิดว่ามันสิอ้วนอยู่ แต่ว่ามันสั้น ใหญ่แต่สั้น พุ้นนะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งขาวทั้งหล่อ โอ้ย จัง โอ้ย ใหญ่ จังแม่นหล่อ ถืกใจ บ่แม่นน้องเคี้ยวหาวใส่ผู้ชายใด โอ้ย งามแท้ โอ้ย งามแท้งามว่า หนึ่ง สอง สาม ได้นี่
One, two, three.
ฮะ อัดโลด
Got it.
พี่น้องเอ้ย โอ้ย สับนิดนึง งาม โผล่ขึ้นมาส่ำนี่กะยังได้พี่น้อง ยังได้อยู่จ้ะ ไปพี่น้องไปหาต่อกัน ถมก็เขาเจ้าสิล้มขาหัก ไปพี่น้องหาต่อจ้ะ มาพี่น้อง
My beautiful wife.
หน่อขาวๆ หน่อขาวๆ เลยค่ะ งัด ทั้งงัด โอ้ย งัดอีหลี
Good one.
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
Ooh. Dance for me, dance for me. Yeah, yeah, yeah.
<laughs> หาต่อพี่น้อง ฝรั่งพี่บ้า มาพี่น้อง มากันต่อพี่น้อง มาหากันต่อ มาหากันต่อ งัดทั้งงัด เอ้า โอ้โห งามแฮงพี่น้องเอ้ย
Wow, that one came up easy.
ยังมีตอยาว
What, should have went deeper?
Yeah. โอ้ย กะยาเถาะ โอ้ย หนักแฮง heavy หนัก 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 พี่น้อง อยู่ในป่าหญ้า โอ้ย แม่นบ้านเฮากะเห็ดเนาะพี่น้อง ออกแนวนี้ พุ่นนะ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งมันออกแนวใด มันเกิดแนวใดพี่น้อง หน่อไม้อเมริกาเนาะจ้ะเนาะ มาใกล้ๆ เท้า เอามาซูมใกล้ๆ เออ ให้พี่น้องเฮาได้เห็นว่ามันขึ้นมาแนวใด ขึ้นจังใด ขึ้นคือเห็ดหัวหญ้าบ้านเฮาบ่ พู้นนะ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันจ้ะ โอ้ เอาเด้อ one two three ได้บัดนี้ ชับ พู้นนะ เห็นบ่ งามพี่น้อง ขึ้นเลิก โผล่ขึ้นมาซ้ำเนี่ย <laughs> ถมไว้จ้ะ คนสิมาตกหลุม ตกนี่ขาหักโลดเด้นี่ มาพี่น้อง ใกล้ๆ กันนี่ละ ผัวข่อยส่งตาส้มตาหวานให้ อยากบ่จัก เอาเด้นี่ หนึ่ง สอง สาม เด้นี่
One, two, three.
โอ้ย งามแฮง พอดีเลยซ้ำนี่
Looked ugly, but now look good.
โอ้ย บ่ได้ ugly เด้อ หุ่นหน่อมันออกมันใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง Show them นะ
Wow.
Bamboo, bamboo นะ
Yeah,
มันขึ้นในสวนเขาเจ้านั่นเด้ Another big one โอ้โหย พี่น้อง หน่อใส่ได้เลยเนี่ย หน่อใหญ่อีกแล้ว
Well, there's been a couple of them taken from there before.
<laughs> ตัวนั้นหน่อน้อยเอาไว้ small.
Yeah.
มา พี่น้อง <laughs> สู้สุดขีดสุดชีวิตเลย เอ้า โอ้ย งามแฮงพี่น้อง หน่อนี่นะ ฮากซะมาหลายแท้ โอ้ย หนึ่ง สอง สามเนาะ
One, two, three.
โอ้ย
Is it heavy?
Yeah, heavy. พี่น้อง เอาเบิ่งหน่อนี่ โอ้ย สู้สุดชีวิตอีกเลย เห็นบ่ สั่นแฮงเด้อกล้องอันเด้อ หน่อเก่า ขาวแฮงพี่น้อง หน่อนี่นะ โอ้ ตาย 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 หม่องเก่าเขาเจ้าเอาหน่อ
Oh, kill <laughs> little baby.
No, the old one.
Oh.
People already get. หนึ่ง สอง สาม ได้ป่ะนี่ ไม่ไทย
Yeah. There you go.
อันนี้
Wow.
นี่
Ooh.
โอ้ย งามแฮงพี่น้องเอ้ย
Turned out to be a good one.
หั่นน่ะ <laughs> มื้อนี้บ่ฟ้าวปานใด บ่มีพี่น้องมาทางหลัง สงสัยเขาเจ้าบ่มามื้อนี้ บ่ถามหาดอก เดี๋ยวเขาเจ้าสิมา ข่อยบ่เมื่อย ข่อยบ่ได้แล่นพี่น้อง คันเขาเจ้ามาทางหลังนี่ โอ้ย แล่นหน่อไม้ก็บ่งาม มนเป็นเตะเห็ดเอาโลด เว้าก็เสียงดังบ่ได้ ย้านเขาเจ้าบ่ได้ยิน ย้านเขาเจ้าได้ยิน เอาละเด้อ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ขอลอกแค่แล โอ้โห
Ooh, nice. Turned out to be nice
มักโลภเด้อพี่น้อง
Yeah.
พี่น้อง ใกล้ๆ กันนี่ล่ะจ้ะ โอ้ย สมาเลิกแท้ตัวนี้ ว่าสิบ่เบิดพลังก่อนบ่นี่ เอา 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 เออ ว่าสินั่ง มาพี่น้อง หน่อขาวอีกแล้วพี่น้องนี่ ใกล้ๆ กันนี่แหละ แฮะอีกแล้ว แฮะ ลงไปเลิกแท้เด้บาดนี่ เฮ้อ แกลกโลด
Not very deep.
Yeah. Not look like. หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม No.
There it goes. Good job, honey.
มันงอ โอ้ย
Ooh, look at that.
สับนิดนึง บ่เป็นหยังจ้ะ
Little fatty.
สุดยอด มา มาพี่น้อง มือกล้องก็ลีลาลีลาได้มื้อนี้นะ จนสิเหยียบล่ะ นี่อันนึง มานี่ หันมานี่ สูนละได้ดาได้บัดนี้
Twins.
เอาอันเดียวพอ โอ้ย ลูกไร้ทวิน นี่ ไปไป พี่น้อง เจออีกแล้วค่ะ งัดเอาเลย งัดเอากะบ่แม่นได้ง่ายๆเด้พี่น้อง มันติดฮาก เอาแม่ฝรั่ง เอา ข่อยงัดให้ เอ้ย สั่นแหละเนาะกล่องนี่ อันนึงอยู่นี่ มานี่ มานี่ นี่ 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 มานี่ เห็นบ่ เห็นบ่
Mm.
เนี่ย เห็นบ่พี่น้องนี่ เอาเด้อ เอาเด้อละผู้นี้ละแม่ เสียมก็เริ่มบ่เข้าแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย สิได้ฝนเสียมใหม่อยู่ ไปไปไป หาต่อจ้า กำลังสิย่างออกไปทาง พ่อนอขาวผ่านบ่ได้จ้ะ ถึงน้อยแต่เธอก็ขาวค่ะ
Oh, that's a white one.
เออ นี่แหละเฒ่ามันจังหวาน ไปต้มจ้ำแจ่วให้กินมื้อแลงนี่ ง่าย โหดเปิดโหลดพุ่นนะ
Mm.
เออ ใส่ละ โอ้ย <laughs> ย่างออกเพิ่นลืมหน่อไม้
Mm-hmm. My wife getting tired.
ข่อยเมื่อย
Mm.
ฮะพี่น้อง นี่ในโซนนี่ล่ะ <laughs>
Good exercise, honey.
แค่นี้แต่มันห่มเนาะพี่น้องเนาะ มาขุดมาแรงผัวข่อยก็สิไปทะเลนี่จากล่ะ สิไปโรงงานเขาเจ้าจัดไปเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย หนึ่งสองสาม
1, 2, 3, 4, 5, 6,
หนึ่งสองสาม 7 8 9 10
7, 8, 9, 10.
นั่น ใส่ได้จ้ะ ถือว่าใช้ได้ นี่บัดไม้ติ พี่น้อง หน่อขาวพี่น้อง หน่อขาวๆเลยจ้า แค่นี้จะดินโลมพี่น้อง ดินโพ่นตัวนี้ เคลียร์ใส่ฝรั่งก่อน หาวนอนบอกๆอยู่ เอาเด้อ เอาเด้อ เอาเด้อ
Sing to me, baby.
โอ้ย เอาเด้อละผู้นี้ละแม่ ขาวๆงามๆ แนมทางได้นี่
Ooh, two nice ones.
มาตัดยังเด้พม่านี่เด้ ตัดแล้วเป็นของๆแข็งๆอยู่ไว้ ตัวไหนก่อน ตัวนี้ก่อนเนาะ ไป โอ้ <laughs> กกลอกแกกแลกอยู่ หาเด้อ ตัวนี้ก่อนพี่น้อง หนึ่งสองสามเลย โอ้โห มันอยู่เลิกอยู่ เอ้า ถมตัวนี้แล้วบัดนี้ เอาเด้อ หนึ่ง สอง สาม เด้อบัดนี้ เอา งัด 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 โอ้ย โอ้ มาตัวนี้บัดนี้ มาพี้ ตัวนี้แหม คือสิอ้วนคักแท้ ป๊าดติโท They eat too much junk food, honey. This one.
Get fat.
อ่าฮะ โอ้
That's the way you like 'em. Little fatties.
โอ้โห เอาเด้อ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม พี่น้องเอ้ย ข้อยเมื่อยละ เอ้า โอ้โห Heavy.
Nice one. Yeah, that's a good one.
สู้ชีวิตแฮงพี่น้องอะ ข้อยคือสู้ชีวิตคักแท้ เอา <laughs> เอาละจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สิได้ลากันไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ Mon Channel เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะ เอาละจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ไป เมือ